สวัสดีครับ ผมชอปเปอร์ชนาธิปพันโบ วันนี้เราอยู่กันที่สวนเกษตร 100 ไร่ แล้ววันนี้เรามีแขกรับเชิญพิเศษ ของเราที่จะมาให้คำบรรยายเกี่ยวกับเกษตรร้อยไร่ครับ ขอเชิญอาจารย์หญิงครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ค่ะ หญิงนะคะ สุกิตยาด่านนรงค์ค่ะ เป็นผู้จัดการศูนย์ฝึกอบรมและวิจัยทางการเกษตรร้อยไร่นะคะภายใต้การดูแลของมหาวิทยาลัยราชภัฏนครราชสีมาค่ะ
อาจารย์หญิงครับ ช่วยเล่าประวัติความเป็นมาของสวนเกษตร100ไร่ได้ไหมครับ
อ๋อค่ะสวนเกษตรร้อยไร่นะคะ จริงๆ ชื่อเต็มๆก็คือศูนย์ฝึกอบรมและวิจัยทางการเกษตรนะคะ ซึ่งความเป็นมาก็คือจริงๆ พื้นที่ตรงนี้ค่ะ ไว้สำหรับการเรียนการสอนนะคะของนักศึกษาเกษตรศาสตร์นะคะ มหาลัยราชภัฏนะคะ ซึ่งเราก็ได้มีการปรับปรุงพื้นที่ไว้สำหรับการเรียนการสอนเป็นหลักนะคะ แล้วก็อีกอันนึงก็คือเพื่องานวิจัยค่ะ งานวิจัยต่างๆ ที่ทางมหาลัยได้งบประมาณ แล้วก็อยากเรียนรู้นะคะ ร่วมกับนักศึกษาค่ะ เพื่อที่จะนำไปพัฒนาชุมชนนะคะ ในท้องถิ่นของเราให้เกิดความมั่นคงเข้มแข็งขึ้นนะคะค่ะ ก็คือเราก็จะแยกเป็น ด้านพืชและด้านสัตว์นะคะ ทางด้านพืชของเราก็จะเป็นเกี่ยวกับการผลิตไม้ดอกไม้ประดับนะคะ การผลิตผักอินทรีย์ การผลิตเห็ดนะคะ ซึ่ง สามรายวิชาเนี้ยหลักๆ ก็จะใช้ในการเรียนการสอน ในส่วนของด้านสัตว์นะคะ เราก็จะมีในส่วนของ แพะแกะ การเลี้ยงไก่ไข่หรือแม้แต่ การเลี้ยงโคเนื้อนะคะ ซึ่งก็เหมาะกับสภาพภูมิประเทศของเรานะคะ ค่ะในส่วนของงานวิจัยนะคะ ก็จะส่งผลให้อย่างน้องๆเห็นก็คือเราทำงานวิจัยทานตะวันหลังนานะคะ ก็จะเป็นการท่องเที่ยวที่เห็น ทุกๆปีนะคะเขาก็จะเข้ามาเยี่ยมชมศูนย์ฝึกของเรา มาท่องเที่ยวในส่วนของทานตะวันนะคะ
ว่าครบถ้วนกันเลยนะครับเนี่ย
ค่ะ
งั้นคำถามต่อไปเลยนะครับ แหล่งศูนย์การเรียนรู้ของเกษตรร้อยไร่เนี่ยมีอะไรบ้าง
ในส่วนของการเรียนรู้นะคะ ในส่วนของบุคคลทั่วไปหรือใครที่สนใจนะคะ ก็สามารถเข้ามาเรียนรู้ แล้วก็นำไปประกอบอาชีพได้หลักๆ ที่เป็นสิ่งโดดเด่นนะคะ ก็คือจะเป็นเรื่องการผลิตเห็ดนะคะ การผลิตเห็ดก็คือเราก็จะสอนตั้งแต่กระบวนการเริ่มต้นนะคะ ตั้งแต่การทำก้อนเชื้อนะคะ การเขี่ยเชื้อจนถึงขั้นเปิดดอกนะคะ ซึ่งกลุ่มเกษตรกรที่ไม่มีต้นทุนมาก แล้วก็ไม่มีพื้นที่นะคะ มีพื้นที่อย่างจำกัด ตรงนี้ค่ะที่ตอบโจทย์สังคมมากเลยก็คือเข้ามาเรียนรู้แล้วก็นำไปประกอบอาชีพได้ค่ะ
ครับอาจ ในส่วนของผลิตภัณฑ์ของเกษตรร้อยไร่มีอะไรบ้างครับ
ค่ะในส่วนที่เรากล่าวมาแล้วนะว่าเรามีผลิตภัณฑ์ที่เราทำในศูนย์ของเราในส่วนของผลผลิตที่จะเป็นผักเป็นเห็ดที่เป็นผลสดนะคะ เราก็จะนำมาจำหน่ายนะคะในร้านของโคราชออร์แกนิกเอาท์เลทนะคะ ซึ่งในส่วนของในร้านเนี่ยก็จะมีผลิตภัณฑ์มากมาย เป็นผลิตภัณฑ์ที่เราไปส่งเสริมกลุ่มเกษตรกรชุมชนนะคะ ให้เขามีผลิตภัณฑ์ แล้วในส่วนนี้เขาก็สามารถนำมาวางขายเป็นจุดเชื่อมต่อผลิตภัณฑ์อินทรีย์ของโคราชเรานะคะในส่วนของร้านมีผลิตภัณฑ์มากมายเดี๋ยวเราไปชมกันนะคะเชิญค่ะ
ไปเลยครับ วันเวลาเปิดปิดของหนึ่งเกษตร100ไร่เนี่ยมีวันไหนบ้างครับ
ค่ะในช่วงร้อยไร่ของเรานะคะ ก็คือเปิดตั้งแต่7โมงเช้านะคะ ปิดก็คือ5โมงเย็นค่ะของทุกๆวันค่ะ ก็คือเราไม่ได้มีวันปิดแม้แต่วันหยุดราชการเราก็เปิดปกติ เพราะว่าเราจะมีในส่วนของกลุ่มที่เปิดในส่วนของร้านจำหน่ายสินค้าเกษตรอินทรีย์หรือร้านกาแฟ แล้วก็ร้อยไร่เราเป็นงานที่รูทีนเนาะก็คือมันต้องอยู่กับสิ่งมีชีวิต เพราะฉะนั้นเราจะทิ้งไม่ได้เลยค่ะยังไงก็เปิดทุกวันค่ะ
แล้วสถานที่ตั้งของร้อยไร่เนี่ยอยู่ตรงไหนครับ
ค่ะร้อยไร่ง่ายมากเลยค่ะ เราอยู่ติดกับสวนสัตว์นครราชสีมาค่ะ ใครที่ไปไม่ถูกก็คือปักหมุดสวนสัตว์นครราชสีมาหรือปักหมุดศูนย์ฝึกอบรมและวิจัยทางการเกษตรร้อยไร่ก็มาถึงเราได้เลยค่ะ
เห็นว่ามีส่งเสริมการท่องเที่ยวด้วยใช่ไหมครับ
ค่ะ คือร้อยไร่เราเนี่ยก็คือเราทำมาประมาณ7ครั้งแล้วเนาะก็คือในส่วนของส่งเสริมการท่องเที่ยวเชิงเกษตรร้อยไร่ค่ะ ก็อยู่ในช่วงปลายปีนะคะ เราก็จะเปิดทุกปีก็คือวันที่5ธันวานะคะถึง5มกราคมนะคะของทุกๆปีค่ะเราก็จะมีในส่วนของสวนดอกไม้ทุ่งดอกไม้ค่ะ อย่างที่นักท่องเที่ยวได้เข้ามาเยี่ยมชมเราในทุกๆปีค่ะยังไงก็เปิดทุกปีค่ะยังไงก็เรียนเชิญมาเยี่ยมชมร้อยไร่ของเรานะคะ ในช่วงปลายปีของทุกๆปีค่ะ
ขอขอบคุณทุกๆท่านที่รับชมมานะครับ ขอขอบคุณนะครับ